ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะ พาเพื่อนๆนะครับมา ทำภารกิจนะวิธีการทำภารกิจ การสร้างรายได้ กันนะครับกับ เติร์ทเครดิตนะเติร์ทเครดิตนะครับแอป อ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงก็เข้ามาที่แอป TirdCredit ได้เลยนะครับว่า อันนี้คือผมทำก่อนหน้านี้ผมทำมาแล้วนะครับสองภารกิจแล้วนะครับนะครั้งที่สองแล้วนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับต่อวันนะครับก็ทำได้ สามครั้งสามรอบนะครับต่อวันนะครับเป็นภารกิจที่ ลงทุนเริ่มต้นที่สามสิบห้าเหรียญนะครับก็ทำได้ทุกวันนะเงินผลกำไรตอบแทนเข้าทุกวันนะครับเปอร์เซ็นต์เข้าทุกวันนะครับอ่ะโอเค นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ อยู่ในระบบเงินอยู่ในระบบนะครับสามสิบห้าจุดแปดสิบห้าเซนนะครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะว่าข้างหลังที่จุดสอง สองตัวเลขเนี่ยคือเป็นเซนนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นี่ครับผมก็ งานที่ยังสามารถทำได้วันนี้นะครับในวันนี้นะครับก็ตั้งแต่ ทำเริ่มทำได้ตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มนะครับโอเคนะครับก็ รายได้ของผมวันนี้นะครับก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เซนนะครับเดี๋ยวผมทำอีกรอบหนึ่งภารกิจอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายครั้งที่สามเนี่ยผมก็จะได้เพิ่มมาอีกเจ็ด เซนนะครับก็ประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเคในเมื่อเรามานี้แล้วเนี่ยเราจะทำภารกิจยังไงนะครับก็อันนี้เป็นหน้าหลักหน้าแรกใช่ไหมครับเราก็เข้ามาตรง อ่า นี่ครับก็เข้ามาตรงที่รายการนะครับก็มาที่มีสามช้อยให้เลือกนะครับเราต้องเลือกตรงที่การชำระเครดิตนะครับไปที่กดที่เครดิตนะครับ อ่าก็ก็จะมีช้อยให้เลือกอีกนะครับว่าไอ้ที่มีปุ่มสีเขียวขึ้นมาเป็นสีเข้มๆเนี่ยคือให้เราเลือกทำกรณีใดกรณีหนึ่งก็ได้นะครับแต่สำหรับถ้าเราอยากจะได้ทำมากกว่านั้นเนี่ยเราก็ต้อง ลงทุนเพิ่มนะครับตามที่ระบบกำหนดนะครับโอเคนั้นเราไม่ว่ากันนะครับ เรามาตรฐานคือสามสิบห้าเหรียญนะครับเนี่ยเราจะได้เปอร์เซ็นต์กำไรเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ศูนย์จุดยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมอันนี้คือหมายผมเข้าใจว่าไงนะคือรวมทั้งสามรอบสามครั้งนะครับเราก็จะได้ ศูนย์จุด ยี่สิบสอง เซน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าทั้งหมดนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อ่าลงทุนแค่สามสิบห้าเหรียญนะลงทุนได้ตลอดเลยทำทุกวันเลยวันละสามรอบต่อครั้งนะครับ ก่อนอ่าตั้งแต่เวลา ศูนย์ ตั้งแต่สิบโมงเช้านะจนถึงสี่ทุ่มนะครับโอเคอันนี้เราก็กดเข้าไปเลยครับ ทำภารกิจนี้นะครับ อ๋อโอเคนี่ครับก็กดเข้ามาก็จะมีตรงนี้นะครับแสดงตรงนี้การชำระเครดิตนะครับเรากดเข้าไปเห็นไหมในครั้งการชำระเครดิตวันนี้นะผมชำระมาแล้วสองครั้งนะครับเหลืออีกครั้งเดียวนะครับก็ได้กำไรนะครับผลกำไรการชำระเครดิตก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เซนต์นะครับอ่าเราก็กดตัวนี้เข้าไปครับปึ้ง นี่นะครับก็มีให้เลือกสาม choice นะครับเห็นไหมช่องนี้นะครับก็ให้เราเลือกสุ่มเอาเขาจะ ทาง ระบบเขาจะสุ่มเอานะครับว่าจะเราต้องการจะชำระ ช่วยเหลือชำระบัตรเครดิตให้แก่รายใดนะครับก็ประมาณนี้เราก็สุ่มเดาเอานะครับอันนี้คือกดเข้ากดออกก็ได้นะครับเป็นเทคนิคแต่อันนี้คือตัวยอดมันเป็นตัวตัวเลขกลมเนาะก็อันไหนก็ได้นะครับอ่ะแล้วก็กดชำระคืนไปนะครับแล้วก็กดไปยืนยันอีกทีหนึ่งแล้วก็ใส่ รหัสนะครับรหัสผ่านการทำธุรกรรมนะครับก็จุดเริ่มต้นเขาจะ ให้ ให้มาตรฐานเราเลยคือศูนย์ หกตัวนะครับหกหลักหรือเราจะตั้งเปลี่ยนเองก็ได้นะครับอ่าตั้งเปลี่ยนเองก็ได้โอเคอันนี้ก็กดไปครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยัน อ่าสำเร็จนะครับเขาก็จะเด้งมาหน้าต่างนี้เราก็กดตรวจสอบคำสั่งซื้อนะครับก็ ทีนี้ก็รอประมวล ประมวล คำเขาระบบเขานะยืนยันอยู่ในช่วงระหว่างการปฏิบัติการการดำเนินการให้อยู่นะครับเราสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับโดยกดดูความคืบหน้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็ดูความคืบหน้าได้นะครับก็เป็น เพิ่งเริ่มต้นนะครับเนี่ยจนถึง สัญลักษณ์ตัวติ๊กถูกสีเขียวกลมๆเนี่ยนะครับขึ้นให้เต็มหมดทุกขั้นตอนนะครับ รอระบบถึงรอถึงขั้นตอนที่ว่ารอระบบคืนเงินเข้าสู่บัญชีนะครับ อ่าก็ประมาณนั้นรอ วันนี้ผมทำผ่านมาแล้วนะครับสองภารกิจนะครับภารกิจนี้เป็นภารกิจสุดท้ายที่ผมจะเก็บไว้เพื่อที่จะมาสาธิตวิธีการชำระ บัตรเครดิตบัตรเครดิตนะครับให้ ให้ให้คนอื่นเนี่ย แบบไหนนะครับก็เป็นการ ยังไงอ่ะเป็นการ ชำระเครดิตแบบ สุ่มนะครับ เราก็จะได้ผลกำไรนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับผมก็ได้ ผลกำไรการสั่งซื้อก็ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เซนต์นะครับ นะครับก็คำสั่งซื้อ วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบห้าตุลานี้นะครับล่าสุดนี้เลยนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ย ผมก็เริ่มต้นทำใหม่อีกสามภารกิจไปเรื่อยๆนะครับก็ ดอกเบี้ย ปันผลผลกำไรเราก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับอ่าประมาณนี้ ส่วน การชำระคืนเงินกู้เนี่ยกับ อี เอ็ม เอ่อ เอส เอ็ม อี Loan เนี่ยเราไม่ต้องสนใจอย่าเพิ่งสนใจตรงนี้นะครับเพราะว่าเราต้องเอา ด่านแรกขั้นแรกให้ให้ให้ตามที่ระบบเขากำหนดก่อนนะครับเพราะว่าเราลงทุนแค่สามสิบห้าเหรียญนะครับเพราะว่า หากว่าเรา ทำไปทำไปเนี่ยเรามีเงินสมทุนสมทบเนี่ย ทุนนะครับก็สามารถที่จะ เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยเหรียญได้นะครับตรงนี้นะครับก็จะได้ผลกำไรตอบแทนสามรอบนะครับทำวันละสามรอบเช่นกันก็ได้ผลตอบแทน ศูนย์จุดยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าตอนนี้ก็อยู่ช่วงระหว่างรอนะครับ ครับก็ประวัติ อ่าเขาก็จะ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับตอนนี้ผม จะครบสามรอบนะครับ ก็ตอนนี้ผ่านมาสองรอบที่ผมทำภารกิจนะครับก็ได้อยู่รวมทั้งสองครั้งนะครับก็ได้อยู่ ศูนย์จุดแปดแปดห้า เซนต์นะครับ อืม ก็ตกเป็นเงินไทยก็สามสิบสองบาทแล้วนะครับโอเค นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เราตรวจสอบความคืบหน้าได้นะครับว่าเขาดำเนินการให้เราตอนนี้ถึงไหนแล้วใกล้หรือยังจะเสร็จสิ้นหรือยังเราก็เข้ามาอย่างนี้ได้นะครับ นี่ครับก็มาได้ถึงครึ่งทางแล้วนะครับ อ่าก็ภายในไม่ถึงสิบนาที ไม่ถึงห้านาทีนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ ทุกๆครั้งแหละนะครับนะที่กับการชำระนะครับอ่าเราก็สามารถที่จะดูสถิติได้นะครับ นี่ครับว่าตอนนี้ สถิติอันนี้คือ สถิติกำไร ของเราอยู่ข้างบนนะครับส่วนข้างบน ส่วนข้างล่างนี่ก็เป็นอของเป็น เราทำลงทุนแบบทีมนะครับแบบ เป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับแต่นี่คือภารกิจข้างบนเนี่ยก็คือเราใช้เดี่ยวนะครับ เรา ลุยเดี่ยวนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับก็มีทั้งสามช้อยให้เลือกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับที่เราเติมเราอะไรได้นะครับ ก็ดูรายละเอียดได้นะครับที่เรา ในช่วงระหว่างที่เขา ดำเนินการให้เราอยู่นะครับเราก็สามารถกดดูนั่นดูนี่ได้ไหมดูสถิติดูการทำ ธุรกรรมนะครับที่ผ่านมาตั้งแต่แรกนะครับผมเริ่มทำตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองนะครับ ที่ผ่านมานะครับ นะครับก็ ผ่านมาเรื่อยๆนะครับ อ่าเน็ตอาจจะช้านิดหน่อยนะครับก็นี่ครับเห็นไหม อ่าอันนี้สิบหกตุลาตั้งแต่สิบหกตุลาผม อ่า ถูกชักนำนะครับ ตั้งแต่ สิบหก ตุลาเราก็เข้ากลุ่มนั่นแหละเนาะ ก็ทำกับทีมนั่นแหละนะเขาก็ให้ใส่รหัสเชิญนะครับ เราก็ใส่รหัสเชิญเราก็ได้เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเซนนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็เติม เราอยากทำกำไรผลกำไรดู เราก็เติมครั้งแรก สามสิบห้า เหรียญนะครับ เราก็ทำได้ตลอดทุกวันเลย นะครับเนี่ยก็เรื่อยมาแบบนี้นะครับ ก็ได้ กำไร ศูนย์จุดเจ็ด เซน ศูนย์จุดเจ็ด เซนนะครับ เพราะมันเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ สตาร์ทแรกเนี่ย เราอยู่ในกลุ่มสตาร์ทแรกนะครับ อ่า เดี๋ยวถ้าหากว่าเรา ขึ้นมาอยู่ที่ตรงนี้นะ กดเข้าไปตรงที่ตาสัญลักษณ์นี้ครับ วี หนึ่ง นี่นะครับ กดลงไปนี้นะตอนนี้เราอยู่ที่ Standard นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่านี่ครับเขาอธิบายนะครับ ผลประโยชน์นะครับ Standard Standard เนี่ยคือ จำนวนเครดิตนะครับ ประมาณนี้ การชำระเครดิตบวกสามนะครับ ได้เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับนะ ตามระดับขั้นตอนนี้นะครับ จนถึง Standard เนี่ยจนถึง แปดสิบ นะครับ เครดิตนะครับ เราก็จะขึ้นเป็น Silver นะครับ อ่า ประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็ตามลำดับขั้นตอนนี้แหละ จาก แปดสิบ จนถึง สองร้อย นะครับ สองร้อย ก็ขึ้นมาเป็น Gold นะครับ Gold แล้วก็ Platinum นะ ห้าร้อย แล้วก็เป็น Diamond นะครับ นี่ครับ ก็สูงสุดนะครับ ก็จะสะสมแต้มแลก point คะแนนนะเพื่อแลกสิ่งของอะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะเราจะเลือกก็ได้นะครับว่าเราจะทำภารกิจเป็นรายวันหรือรายสัปดาห์ก็ได้นะ ถ้าเป็นรายสัปดาห์เนี่ยคือเราต้องเติม เหรียญเข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็ตามที่เขากำหนด choice นะครับ ห้าร้อยเหรียญนะครับ กำหนดได้บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าวันนะกำไรอยู่ที่นี่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามนี้นะครับ แล้วก็ใครมีกำลังทรัพย์ของตัวเองมากๆก็ เอาตรงนี้เลยนะครับ Asia High นะครับ เนี่ยประมาณนี้ก็หนึ่งได้กำไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ทั้งห้าวันนะทำครบห้าวันเราก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ดูนี่ครับ ก็เป็นเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ ประมาณนี้จาก สองพัน เป็น หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ อันนี้คือต้องอีกนานนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยนะครับ ก็ เรา ทำเนี่ยเรา ทำภารกิจ เราก็ได้ผลกำไรตอบแทนทุกวันเลยนะครับ นะ ก็ประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ ที่แรกนะผมเดี๋ยว คือผมที่แรกผม ตัดสินใจลองทำตัวนี้ดูนะครับ ศูนย์จุด สามสิบ เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะได้กำไรประมาณนี้นะครับยี่สิบเหรียญเนี่ยนะครับลงทุนห้าเหรียญเนี่ยนะครับห้าถึงยี่สิบเหรียญเนี่ยนะครับก็ ทำได้นะครับทั้งๆที่เราเติมสามสิบห้าเหรียญแล้วนะครับเราสามารถเลือกช้อยทำได้นะเพราะว่าจะมีตัวสีเขียวคำว่าเข้าเนี่ยนะจะจะเป็นสีเข้มนะครับให้เราเลือกได้นะเราก็ลองไปชำระดูนะครับแล้วแต่เรานะครับ อ่าก็ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับอ่าตอนนี้ก็เงินในระบบคืนมาเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่ตอนนี้เห็นไหมผมก็เกือบได้ อ่า วันพรุ่งนี้เนี่ยผม รับรองว่าผมได้ สามสิบหกเหรียญแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้ไม่ทราบว่าจะจุดเท่าไหร่ก็ตามที่เราได้ ประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็คำนวณเอาเองนะครับเนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็ได้มาแล้วนะครับตอนนี้เราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับเข้าไปดูครับ นะครับนี่ก็ตัวสีเขียวเขาจะเข้มขึ้นมาแล้วนะครับคือเราจะกดเข้าไปทำต่อไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเรา พ้นกำหนดแล้วเห็นไหมครับเราเราเรา ชำระเครดิตครบแล้วนะครับวันนี้นะครับนะก็ประมาณนี้เห็นไหมไม่ต้องตกใจอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็ได้ผลกำไรอยู่ที่ทั้งหมดนะสามรอบเนี่ยสามครั้งเนี่ย เราก็จะได้กำไรอยู่ที่ ศูนย์จุดยี่สาม เซนต์นะครับเห็นไหมครับอ่าก็ประมาณนี้ อ่าวันพรุ่งนี้เราก็เริ่มต้นทำใหม่นะครับนี่เห็นไหมครับ ยอดเงินก็อยู่ในในระบบของเราแล้วนะครับ ยอดเงินคงเหลือสามสิบห้า เหรียญจุดเก้าสิบสามเซนต์นะครับ รายได้ที่ทำวันนี้ครบทั้งสามครั้งสามรอบนะครับ อ่าก็อยู่ที่ ศูนย์จุดยี่สาม เซนต์นะครับอืมประมาณนี้วันพรุ่งนี้นี่ก็ขึ้นเป็นจากสามสิบห้าเป็นสามสิบหกเหรียญแน่นอนนะครับผมก็คำนวณดูแบบนี้นะครับ อ่าก็ การทำภารกิจก็ประมาณนี้นะครับก็ทำแบบนี้ซ้ำๆทุกๆวันนะครับก็ผลกำกำไรตอบแทนก็ได้แบบนี้ทุกวันนะครับนี่ครับเราก็ตอนนี้เห็นไหมผมจากสามสิบห้าเหรียญน่ะ คิดเป็นเงินบาทไทยก็หนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบกว่าใช่ไหมตอนนี้ผมทำภารกิจสำเร็จวันนี้แล้วเนี่ยผมก็ได้กำไรอยู่ประมาณนี้นะครับอ่า นะครับก็ลองคิดดูนะครับก็อาจจะได้ อ่าอาหารมื้อข้าวมื้อหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ เราขยันทำทุกวันมันก็ กำไรผลตอบแทนก็เพิ่มขึ้นจาก หลักสิบเป็นหลักร้อยหลักร้อยเป็นหลักพัน นะประมาณนั้นนะครับนะอ่ะโอเค ยังไงก็เพื่อนๆพี่ๆน้องถ้าสนใจอะไรยังไงก็สะกิด คอมเมนต์มาด้านล่างมาสอบถามกันได้นะครับว่าอะไรยังไงหรือศึกษาข้อมูลในทางยูทูบเบอร์นะครับ ช่องเนี้ยหรือมันก็มีหลายช่องหลายท่านนะครับที่ทำอยู่ณตอนนี้นะครับก็ไปศึกษาได้ผมอาจจะพูดและอธิบายอาจจะยังไม่เข้าใจชัดเจนนะครับก็มีหลายช่องอยู่นะครับที่เขาท่านได้พูด อธิบายเข้าใจชัดเจนนะแล้วก็สาธิตโอเคนะครับนะก็ ผมก็เข้าไปดูแหละนะครับอันนี้ผมก็ได้มา มามาบอกเล่าต่อๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตามความสามารถผมนะครับ ที่เข้าใจที่ได้รู้นะครับอ่ะโอเค ผมก็ได้ทำภารกิจเนี้ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ จนถึงวันนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ลงทุนนะเป็นเด็กใหม่อยู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอแต่ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็นานแล้วนะครับนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ในเพียงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คนที่เข้ามาชมคลิปผมใหม่เพิ่งจะรู้จักก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็ตอบสอบถามคอมเมนต์คอมเมนต์มาได้ด้านล่างที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ